วันนั้นฝนตกหนัก พ่อค้าผลไม้ชื่อสมบูรณ์ นั่งมองน้ำท่วมขังหน้าร้าน ผลไม้ที่เก็บไว้ข้างล่างเสียหายเกือบหมด เขาถอนหายใจยาวเศร้าใจ รายได้วันนี้หมดไปกับน้ำ ลุง ขอน้ำดื่มสักแก้วได้ไหมครับ เสียงเด็กชายวุ่นวาย ดึงความสนใจ เด็กน้อยประมาณ แปดเก้า ขวบยืนหน้าร้าน เสื้อผ้าเปียกโชก มือถือกระเป๋าพลาสติกเก่าๆ ใบหน้าซูบซีด เด็กน้อยกลับบ้านไป ฝนตกหนักแบบเนี้ย หนูไม่มีบ้านแล้วครับ น้ำท่วม เด็กตอบเสียงเศร้า สมบูรณ์มองดู เด็กคนนี้ผอมแกร่ง ผิวคล้ำ เห็นแล้วรู้เลยว่า ฐานะยากจน งั้น งั้นไปหาที่อื่นเถอะ ลุงเองก็เดือดร้อน ผลไม้เสียหายหมด เด็กน้อยพยักหน้า หันเดินไป แต่ไปได้ไม่ไกลก็สะดุดล้ม กระเป๋าพลาสติกแตก ของในกระเป๋าหกกระเจิด สมบูรณ์เดินไปดู เป็นขนมปังเก่าๆ แข็งๆ ไม่กี่ชิ้น กล้วยเน่าๆหนึ่งลูก และใบกระดาษที่เขียนว่า ขอทาน เด็กกำพร้า หิวข้าว เฮ้ย สมบูรณ์อึ้ง รู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่า เด็กรีบเก็บของใส่กระเป๋าที่ขาดแล้ว แววตาไม่โกรธ ไม่เสียใจ มีแต่ความยอมรับ หนู หนูขอทานเหรอ สมบูรณ์ถาม ครับ หนูไม่มีพ่อแม่แล้วครับ อาศัยอยู่ตามวัด แต่วันนี้น้ำท่วม หนูเลยออกมาหาของกิน เด็กตอบไม่อาย สมบูรณ์นิ่งไป ตัวเองที่เพิ่งจะบ่นว่าลำบาก เมื่อเทียบกับเด็กคนนี้แล้ว
หนู หนูหิวไหม
เขาถามเสียงเศร้า เด็กพยักหน้า
หิวครับ แต่ไม่เป็นไร หนูคิดว่าวันนี้ยังไม่ตาย พรุ่งนี้ก็จะมีอะไรกิน
คำพูดนี้ทำให้สมบูรณ์ใจสั่น เด็กเล็กๆคนนี้มีใจแกร่งกว่าตัวเขาเสียอีก
เดี๋ยวลุงไปหาอะไรมาให้กิน
สมบูรณ์วิ่งเข้าไปในร้าน หยิบส้มสุกดีๆหลายลูก ข้าวโพดต้ม น้ำดื่ม
นี่
เอาไปกิน เด็กมองด้วยความประหลาดใจ
ลุง ลุงเพิ่งจะไม่ให้น้ำแก้วเดียว
สมบูรณ์หน้าแดง อับอาย ลุง ลุงคิดผิด ลุงเห็นแก่ตัว เด็กยิ้ม
ไม่เป็นไรครับลุง หนูเข้าใจ ทุกคนลำบากกันหมด
เขากิน ส้มหวานฉ่ำทำให้เขาร้องไห้
หนู ทำไมร้องไห้
สมบูรณ์ตกใจ
หนู นานแล้วครับ ที่ไม่ได้กินของดีๆ แบบนี้ หนูดีใจ
น้ำตาเด็กไหลท่วมแก้ม สมบูรณ์รู้สึกใจบีบ
หนู หนูโกรธลุงไหม ที่ไล่หนูอ่ะ
เด็กส่ายหน้า
ไม่ครับ หนูรู้ว่าทุกคนมีเหตุผล ลุงก็ลำบาก หนูโกรธทำไม โกรธแล้วหนูจะได้อะไร
สมบูรณ์ตะลึง เด็กเล็กๆคนนี้มีปัญญามากกว่าผู้ใหญ่ซะอีก
หนูเรียนจากที่ไหน
เขาถาม
จากท่านเจ้าอาวาสครับ ท่านสอนว่า โกรธคนอื่นก็เหมือนถือถ่านไฟใส่คนอื่น แต่มือเราไหม้ก่อน
สมบูรณ์อึ่ง ตัวเองใช้ชีวิตมา สี่สิบห้า ปี แต่ไม่เคยได้ยินธรรมดีๆแบบนี้ แล้วหนูไม่เศร้าไหมที่ไม่มีพ่อแม่
เศร้าครับ แต่หนูคิดว่าทุกคนเกิดมาต้องตาย อยู่กันจนแก่จนเฒ่าก็ต้องจากกันอยู่ดี หนูโชคดีที่ได้ใช้บุญกุศลกับพ่อแม่ไปแล้วเจ็ดปี
สมบูรณ์น้ำตาเออ เด็กคนนี้มีความคิดสุกงอม เขารู้สึกละอายใจ ตัวเองมีครอบครัว มีเงิน มีกิจการแต่บ่นตลอดเวลา
หนู หนูอยากได้อะไรไหม
เด็กคิด
อยากให้ทุกคนมีความสุขครับ อยากให้คนที่โชคดีกว่าหนู แบ่งปันความดีให้คนที่ลำบากกว่า
แค่นั้นเหรอ ไม่อยากมีบ้าน มีเงิน มีของเล่น
อยากครับ แต่หนูคิดว่าถ้าได้มาแล้วไม่รู้จักพอ ก็จะไม่มีสุข มันจะอยากได้มากขึ้นเรื่อยๆ
สมบูรณ์ตกตะลึง นี่มันเด็กหรือพระโพธิสัตว์กัน เสียงฝนค่อยๆเบาลง เด็กลุกขึ้น
ขอบคุณลุงครับ หนูจะไปแล้ว
ไป ไปไหน ฝนยังตก
กลับวัดครับ ลุงให้อาหารพอแล้ว หนูจะเก็บไว้กินค่อยๆ
เดี๋ยว
ลุงจะไปส่ง
เด็กสายหน้า
ไม่ต้องครับ ลุงมีครอบครัวต้องดูแล หนูเดินเองได้
สมบูรณ์มองตามรูปเด็กที่เดินหายไปในสายฝน ใจเขาก็เปลี่ยนไป เมื่อกลับถึงบ้าน ภรรยาเริ่มบ่น
วันนี้รายได้เท่าไหร่
ไหนจะค่าเทอมลูกอีก วันเก่าๆ สมบูรณ์ก็จะบ่นตาม แต่วันนี้เขาเล่าเรื่องเด็กขอทาน เขาพูดถูก ภรรยาครุ่นคิด เราพอมีพอกิน
ลูกเรียนหนังสือได้ เราควรขอบคุณที่มี ไม่ใช่บ่นที่ไม่มี
วันรุ่งขึ้น สมบูรณ์ขับรถไปวัด อยากเจอเด็กคนนั้น แต่เจ้าอาวาสบอกว่า
เด็กคนนั้นตายแล้วสามวันแล้ว จมน้ำตอนน้ำท่วม
เป็น เป็นไปไม่ได้ เมื่อวานเขามาหาผมเอง เจ้าอาวาสยิ้ม
หลวงตาเชื่อ ก่อนตาย เด็กคนนั้นมักจะพูดว่า อยากจะสอนคนมีเงินให้รู้จักพอ อยากให้คนโชคดี รู้ว่าตัวเองโชคดีแค่ไหน
สมบูรณ์ขนลุก ท่าน ท่านหมายความว่า
เด็กคนนั้นมีใจดี มีธรรมะ แม้จะตายไปแล้วก็ยังอยากทำความดี อยากสอนธรรมะให้คนอื่น บางทีพระพุทธเจ้าก็เมตตา ส่งเขากลับมาทำหน้าที่ครั้งสุดท้าย
สมบูรณ์น้ำตาไหล เขาคุกเข่าลงไหว้
ขอบคุณครับ ที่มาสอนผม หลังจากนั้นสมบูรณ์เปลี่ยนไป เขาแบ่งปันรายได้ส่วนหนึ่งให้คนยากจน ไม่บ่นเรื่องเล็กเรื่องน้อย มองชีวิตในแง่ดี ธุรกิจของเขาขยับดีขึ้น เพราะใจดี ลูกค้าชอบมาซื้อ ครอบครัวมีความสุข ที่สำคัญทุกคืนก่อนนอน เขาจะพูดกับตัวเอง ขอบคุณ ที่วันนี้มีอากาศหายใจ มีข้าวกิน มีบ้านอยู่ มีคนรัก และคนที่รักเรา เขาเข้าใจแล้วว่า ความสุขอยู่ที่การรู้จักพอ ไม่ใช่การมีเยอะ และบางครั้งครูที่ดีที่สุด อาจจะมาในร่างของคนที่เราไม่คาดคิด วันหนึ่ง เขาไปวัด เจอดอกบัวบานสวยในโคลนตม เขาเข้าใจ ธรรมะก็เหมือนดอกบัว แม้จะเกิดในโคลนโสโครก แต่ยังบานได้งดงาม และเด็กน้อยคนนั้นก็เหมือนดอกบัวดวงหนึ่ง ที่แม้จะเกิดในความทุกข์ยาก แต่ใจยังงดงามเสมอ สามปีต่อมา สมบูรณ์กลายเป็นคนใหม่ ร้านผลไม้ของเขาเป็นที่รู้จักในย่าน ไม่เพียงเพราะผลไม้สด แต่เพราะน้ำใจเขา ทุกวันพระ เขาจะแยกผลไม้ดีๆ ใส่กล่องเขียนว่า แจกฟรีสำหรับผู้ยากไร้ วางไว้หน้าร้าน วันหนึ่ง หญิงสาวท้องโตเดินผ่าน หน้าเศร้าหมอง สมบูรณ์เรียกไว้ น้อง เหนื่อยไหม นั่งพักก่อน ไม่เป็นไรค่ะ พี่ เธอตอบอย่างเหนื่อยล้า กินผลไม้ไหม ดีสำหรับลูกในท้อง เขายื่นส้มโอหวานหวานให้ พี่ พี่เก็บเงินไหมคะ เธอดูเสื้อผ้าธรรมดา คงฐานะไม่ดี วันนี้ฟรี วันพระ สมบูรณ์ยิ้ม หญิงสาวน้ำตาเอ่อ ขอบคุณค่ะ วันนี้ท้องเจ็บตั้งแต่เช้า ไม่มีเงินซื้อของดีๆกิน สมบูรณ์เศร้าใจ น้อง อยู่คนเดียวเหรอ สามีทิ้งตั้งแต่รู้ว่าท้อง บอกว่าไม่พร้อมมีลูก เธอร้องไห้ สมบูรณ์นึกถึงเด็กน้อยคนนั้น ถ้าเขายังมีชีวิตจะโตเป็นหนุ่มแล้ว น้อง ถ้าไม่ว่าพี่อยากช่วยเหลือ น้องตั้งครรภ์ใหญ่แล้วควรกินอาหารมีประโยชน์ เขาหยิบกระเป๋าผลไม้ใส่ให้เต็ม พี่ พี่ทำไมดีกับหนูแบบนี้ เธอสงสัย สมบูรณ์ยิ้ม หญิงสาวน้ำตาไหล ขอบคุณค่ะ พี่เป็นคนดีมาก ไม่หรอก พี่เคยเป็นคนเห็นแก่ตัว มีคนเด็กๆ สอนพี่ให้เป็นคนใหม่
หกเดือนต่อมา หญิงสาวคนนั้นกลับมา อุ้มทารกน้อยมา ขอบคุณพี่ หนูจะตั้งชื่อลูกว่าบุญ เพื่อระลึกถึงความดีของพี่ สมบูรณ์ซาบซึ้งใจ น้องเลี้ยงลูกคนเดียวลำบากไหม ลำบากค่ะ แต่หนูคิดว่าถ้าเราสอนลูกให้เป็นคนดี ลูกจะเติบโตเป็นคนที่มีค่า ถูกแล้ว ลูกที่เติบโตด้วยความรักจะเป็นลูกที่รู้จักรักคนอื่น วันหนึ่ง ชายแก่เดินเซมาหน้าร้าน สมบูรณ์เรียก ลุงครับ ไม่สบายเหรอ ชายแก่หยุด หนุ่ม ลุงเป็นเบาหวาน แต่เงินไม่พอซื้อยา เลยไม่ได้กินผลไม้มานานแล้ว สมบูรณ์คิดถึงคำสอนของเด็กน้อย ลุง ผลไม้บางอย่างดีสำหรับเบาหวาน ลุงเอาไปครับ หนุ่ม ลุงไม่มีเงิน วันพระครับ แจกฟรี เขาใส่แอปเปิ้ลฝรั่งที่มีน้ำตาลไม่มากให้ ชายแก่น้ำตาเอ่อ บุญกุศลของหนุ่มจะตอบแทนเอง สองปีต่อมา ลูกชายสมบูรณ์สอบติดแพทย์ เขาดีใจมาก แต่ค่าเทอมแพง วันนั้นมีชายแก่คนหนึ่งมาหา หนุ่ม จำลุงได้ไหม สมบูรณ์จำไม่ได้ ลุงเป็นเบาหวาน หนุ่มให้ผลไม้ฟรี ตอนนี้ลุงหายป่วยแล้ว ลุงอยากตอบแทน ไม่ต้องครับลุง การให้ไม่หวังผลตอบแทน ชายแก่ยิ้ม ลูกหนุ่มสอบได้แพทย์ใช่ไหม ลุงเป็นคนรวย แต่ไม่มีลูก ลุงอยากให้ทุนการศึกษาลูกหนุ่ม สมบูรณ์ตะลึง ลุง ลุงไม่ต้อง ลุงอยากเห็นลูกหนุ่มเป็นหมอดีๆ ไปช่วยเหลือคนอื่นต่อ นี่คือวิธีที่ความดีถ่ายทอดต่อไป ในอีกหลายปีต่อมา สมบูรณ์กลายเป็นคนมีชื่อเสียงในย่าน คนเรียกเขาว่าพ่อค้าใจบุญ ลูกชายเขาจบแพทย์ เปิดคลินิกให้คนยากจนมารักษาฟรีวันพระ วันหนึ่ง สมบูรณ์ไปวัดตามเคย เห็นเด็กชายตัวเล็กๆ นั่งอ่านหนังสือธรรมะ หน้าตาเหมือนเด็กคนนั้นมาก เขาเดินไปใกล้ หนู อ่านอะไรอยู่ เด็กยิ้ม อ่านเรื่องการให้ครับ ท่านเจ้าอาวาสว่า การให้คือการได้ สมบูรณ์ใจสั่น แล้วหนู หนูเชื่อไหม เชื่อครับ เพราะเมื่อเราให้คนอื่นมีความสุข เราก็มีความสุขตาม นี่มันคำพูดเดิมๆที่เด็กคนนั้นเคยพูด หนูเรียนจากใคร เด็กชี้ไปที่ป่าช้า จากพี่คนหนึ่งครับ พี่เล่าให้ฟังว่า มีพ่อค้าคนหนึ่ง ใจแข็งกระด้าง แต่มีเด็กน้อยมาสอนให้เป็นคนใหม่ สมบูรณ์ขนลุก พี่พี่คนนั้นหน้าตาเป็นยังไง หนูไม่เห็นหน้าครับ แต่รู้สึกว่าเป็นคนดีมาก เหมือนเหมือนเป็นเทวดา สมบูรณ์น้ำตาไหล เขารู้ว่าเด็กคนนั้นยังคงสอนธรรมะอยู่ แม้จะไม่ปรากฏกาย หนูอยากเป็นแบบพ่อค้าคนนั้นไหม เด็กพยักหน้า อยากครับ อยากให้คนมีความสุข อยากเป็นประโยชน์ สมบูรณ์ยิ้ม งั้นหนูต้องจำไว้ ความดีจะกลับมาหาเราเสมอ และเมื่อเราทำดี เราต้องส่งต่อให้คนอื่น ครับ หนูจะจำไว้ สมบูรณ์มองดูเด็กคนนั้นด้วยความซาบซึ้ง ธรรมะไม่เคยตาย มันถ่ายทอดจากใจหนึ่งไปสู่อีกใจหนึ่ง จากคนรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง และทุกครั้งที่เขาทำความดี เขารู้สึกว่าเด็กน้อยคนนั้นยิ้มให้เขาจากสวรรค์
ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีมากแค่ไหน แต่อยู่ที่การรู้จักพอกับสิ่งที่เรามี เมื่อเราเปลี่ยนมุมมอง จากการมองสิ่งที่เราไม่มี มามองสิ่งที่เรามี ชีวิตจะเปลี่ยนไป และบางครั้ง คนที่เราดูถูก คนที่เราคิดว่าไม่มีอะไรเลย กลับเป็นคนที่สอนเราได้มากที่สุด ความดีเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ เมื่อเราหว่านลงไป มันจะเติบโตและให้ผลไม้กับเราและคนรอบข้าง และเมล็ดพันธุ์นั้นจะสร้างต้นไม้ใหม่ๆ ให้ผลต่อไปเรื่อยๆ ชีวิตคือการเรียนรู้ ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเรา ล้วนมีบทเรียนให้เรา ไม่ว่าจะมาในร่างไหนก็ตาม และบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการรู้จักให้และแบ่งปัน